ไป
เที่ยวสวีทกับพี่ภูริมาหน่อยค่ะพี่แอน
เห็นว่า
ใช่ค่ะ ไปไม่ไปไปที่ปายนั่นแหละ ก็ไปดูเรื่องโรงแรมเพราะว่ามันใกล้หน้าไฮแล้วก็ไปปรับแล้วก็จะมีงานอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขึ้นไปก็สวีทซะหน่อย
จังหวะสวีท
ต้องจังหวะต้องมีสวีทบ่อยๆหน่อย จะได้มีลุ้นงี้ไงอืม
อ๋อ
แสดงว่าเตรียมตัวแล้วเหรอคะ
และใกล้มี
โอ้ยเตรียมมานานแล้วนี่นี่นี่ไปไปมานับนี่จะสองปีแล้วนะแต่งงานอ่ะ ก็มาช้านะ
อืม อืม
เนี่ย
ก็ถือว่าเป็นทริปที่ตั้งใจทำ
ตั้งใจทุกเดือนเลยอ่ะเออเดี๋ยวแบบเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยอะไรแบบเนี้ยเออ
คือน้องไม่มาเองว่าอย่างนั้น
ใช่ ยังยังยัง
กุ้มใจแอบหวั่นหวั่นใจบ้างไหมคะ
ก็ก็กลัวมันตาโตไม่ทันพี่บีน่าบรุกลินไลลาแล้วไหนจะมีน้องชายมาอีกหนึ่งคนก็เลยแบบเอ๊ะเดี๋ยวจะโดนรังแกหรือเปล่าเป็นน้องคนเล็กอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ พยายามอยู่พยายามพยายามแบบเนี่ยแหละทุกเดือนเลยเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อย
อย่างนี้ได้ไปปรึกษาหมอไหมคะ
ปรึกษาหมอบ้างหรือยังคะ
ๆเริ่มเริ่มมีค่ะ เริ่มมีเริ่มมีบ้างละเริ่มต้อง
สุขภาพเป็นยังไงบ้างพี่
ก็แข็งแรงเพียงแต่ว่าเนี่ยแหละเวลากับความเครียดมันเป็นปัจจัยแบบสำคัญมาก ถ้าใครจะมีลูกอย่าเครียดอะไรอย่างเงี้ยอืม
ค่ะคุณหมอให้คำแนะนำยังไงบ้างอะคะ
พี่จะถึงกับทำกิฟต์ไหมครับ
เนี่ยแหละเรื่องเรื่องเรื่องเนี่ยแหละว่าอย่าเครียดอย่าอะไร แล้วก็ตอนนี้ก็คือเริ่มดู option อื่นแล้วว่าถ้าไม่ธรรมชาติอะไรเงี้ยจะแบบยังไงได้อะไรเงี้ยก็ปรึกษาคุณนาย
เป็นเพ่อโหมงานหนักด้วยหรือเปล่าคะพี่แอน
ไว้แล้ว
ไม่ไม่ไม่ได้งานหนักตัวแม่ไม่ไม่หนักเท่าไหร่แต่ว่าจะมีเรื่องของแบบเครียดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบพอมาทำงานแบบบริหารโรงแรมมันมีเรื่องให้เครียดเยอะอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยแบบเนี่ยแหละมันเป็นปัจจัยสำคัญ
ให้ให้เวลาอีกสักเท่าไหร่ถึงจะทำกิฟต์อะครับ
สิ้นปีนี่แหละ
สิ้นปี
ถ้าไม่ติดนะโอ้
อย่างนี้จะมีแผนพักงานคลายเครียดเราไปเปลี่ยนบรรยากาศด้วยไหมคะ
เดือน มีวาง plan แล้ว เดือนที่แล้วไปไปเดี๋ยวเดือนหน้าไปดำน้ำเลยเออ
ที่ไหนคะพี่
ที่ไหนอะ
จะไปซิบาดันค่ะ เดี๋ยวว่าจะไปทำลูกพร้อมๆทาทานั่นแหละที่ซิบาดัน จะไปทริปเดียวกันเผื่อพี่อาร์ตพี่อ้อมได้มาอีกคนหนึ่งด้วยก็จะจุงก็ไปสิบวันค่ะใช่
ช่วงปีใหม่เลยเหรอ
ใช่ปีใหม่ก็จะกลับไปสถานที่ที่เขาขอแต่งงานนี่แหละ ก็ลองดูซิเผื่อว่าจะได้ของฝากกลับมาเนาะ
มันเครียดหนักกว่าเดิมไหมครับพี่แอน
อะไรนะคะ
มันจะหนักกว่าเดิมไหมครับความเครียด
ความเครียดเหรอไม่ไม่ก็ตอนนี้ก็ปล่อยแบบก็ก็พยายามไม่เครียดเนาะโอ้
ครอบครัว กดดันหรือยังคะพี่ครอบครัวกดดันหรือเปล่า
อะไรนะ ไม่ไม่บ้านแอนน่ะหลานหกแล้วแต่แบบฝั่งเขาก็ลูกคนเดียวก็อยากอาจจะแบบอยากเห็นละมั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้กดดันอะไร
เพราะเราตั้งใจเกินไปหรือเปล่า
สำหรับทริปทริปดำน้ำนี่
เนาะอืม อะไรนะเสียงดัง <laughs> แล้วถามไม่จบ
สำหรับทริปดำน้ำนี่คือเราตั้งใจเดี๋ยวจะไปหวนบรรยากาศเก่าๆเพื่ออาจจะแบบมันคืออะไร
เออ ใช่ก็อย่างที่บอกมันเป็นที่ที่เขาขอเราแต่งงานเมื่อสองปีที่แล้ว มันก็เป็นที่ที่โรแมนติกอะไรเงี้ยแล้วก็ก็เกี่ยวก้อยไปกับเนี่ยแหละมีเพื่อนไปอีกอะไรเงี้ยกะว่าเดี๋ยวไปแข่งกันเผื่อว่านาวาเออเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูซิแบบพี่อาร์พี่อ้อมจะยังไงด้วยอะไรเงี้ยเผื่อจะได้ติดกลับมาอีกอะไรเงี้ย
พี่แอนพี่อ้อมก็กะจะมีอีกคนเหรอคะพี่แอน
ไม่หรอกอยากให้เขามีจะได้มาเป็นเพื่อนกันนี้อืม
อืมค่ะครบรอบสองปีจะมีอะไรเซอร์ไพรส์
นี่แหละหวังว่าจะมีเนี่ยแหละกลับมาแล้วจะรีบเป่าประกาศเลย
โดนถามอย่างนี้กดดันบ้างไหมคะพี่แอน
อืมก็ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มนิดๆหน่อยๆว่าแบบอยากจะให้มีคำตอบที่แบบมาถามอย่างเงี้ยแล้วแบบเฮ้ยมีแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงจะเป็นแบบอะไรที่แบบชื่นใจเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็เนี่ยแหละ สองปีแล้วก็รอรออยู่
ค่ะ
ส่วนตัวส่วนตัวถ้าอยากได้นี่อยากได้ชายหญิงหรือว่าฝาแฝดเลยคะ
เดี๋ยวหวังว่า ตอนนี้ไม่ไม่เรื่องมากละอะไรก็ได้ละได้หมดตอนนี้ได้หมด
แล้วเรื่องโรงแรมยังไม่ลงตัวเหรอคะพี่แอนถึงได้ยังเครียดกันอยู่
ไม่ก็ก็มันเป็นเรื่องของการบริหารนะเนาะเราก็เป็นนักแสดงทำงานมามันก็เป็นอีกแบบนึงเลยพอมาทำงานอีกแบบมันก็มีเรื่องให้เราต้องรับผิดชอบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่อง detail เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วเรื่องผู้จัดเอง
เรื่องผู้จัดคงยังค่ะค่ะปล่อยให้เพื่อนๆพี่ๆเขาทำไปก่อนให้เขารอจ้างเราไปก่อนอย่างเงี้ย
อะไร ค่ะ
ผู้จัดมีคุยบ้างไหมครับพี่แอน
<laughs> รับ มีมีค่ะมีมีแต่ว่าก็ยังกลัวเรื่องของการที่จะแบบมีน้องอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมีละครยาวอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบเกิดมีน้องมันก็จะแบบมันไม่ผู้จัดเขาก็จะลำบากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยยังไม่รับดีกว่าเพราะเราตั้งใจทำลูกด้วยตอนนี้ก็เหมือนแบบเรื่องครอบครัวเป็นหลักเราก็อยากจะสร้างครอบครัวให้มันแบบสมบูรณ์สักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยค่อนข้างโฟกัสไปทางนี้เยอะหน่อย
พี่ภูริมีเครียดไหมอะคะว่า
พี่แอนใคร
ฮะ
เหมือนเขาพยายามมามาตลอด
ไม่เห็นเครียดเลยนะเห็นไปขับรถเข้าป่าตลอดเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> แต่ก็แต่เขาก็ก็พยายามอะค่ะก็ก็อยากเห็นมันก็อยากมีเหมือนกันเพราะตอนนี้ลูกๆเพื่อนก็มีลูกกันแล้วอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบอยากให้แบบแบบได้ไปเล่นคุยกันรู้เรื่องอะไรเงี้ยตอนนี้แบบเรื่องรถเรื่องมอเตอร์ไซค์เริ่มทุกคนเริ่มแบบไม่ค่อยมีเรื่องคุยเขาคุยแต่เรื่องลูกกันอะไรแบบเนี้ยอืม
พี่แอนครับใครเป็นคนยื่น limit ว่าถ้าปลายปีนี้ไม่ธรรมชาติไม่สำเร็จจะทำกิฟต์อะครับพี่
ไม่มีเออจะทำกิฟต์
ไม่หรอกก็คือเราก็คุยกันไว้อะไรอย่างเงี้ยว่าจริงๆเรื่องด้วยของอายุเป็นตัวบังคับมันว่าเออมันมันจะไม่แข็งแรงแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยมันมี factor หลายอย่างที่แบบลูกออกมาจะไม่แข็งแรงก็เลยอาจจะต้องปรึกษาคุณหมอท่านเลยอายุที่แอนปีนี้ค่ะอืมก็เลยต้องปรึกษาคุณหมอ
มีโอกาสทำตรงกิฟนี้จะมีเลือกเพศอะไรไหมพี่แอน
ก็จริงๆมันเลือกได้หมดเดี๋ยวนี้แต่ว่าก็ก็ก็ได้อะไรมาก็แล้วแต่ใช่ค่ะ
พี่แอนค่ะอีกเดือนเดียวก็หมดปีแล้วนะ
อีกเดือนเดียวเออ
นั่นก็นี่ไงก็ถึงต้องจัดทริปไปแล้วเราจะนับเล
คะ
แต่ว่าทริปดำน้ำนี่คือเป็นโอกาสสุดท้าย
ย เป็นโอกาสสุดท้ายอย่ากดดัน
แสดงว่าพอกลับจากทริปดำน้ำก็คือจะไปหาหมอเลย
ใช่ใช่ก็คงแบบนั้นนะคะถ้าไม่ได้ไม่มีข่าวดีกลับมาอย่างเงี้ย
เป็นแฝดเลยไหมครับกิ๊ก
อืมไม่ทีละคนก่อน <laughs> ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ได้ ค่ะ